กราบพระขอท่านสงเคราะห์ เห็น สมเด็จพระพุทธกัสสป ท่านเสด็จมา สั่งว่าภาวนาพระคาถาเงินล้านไปก่อนเลยหนึ่งร้อยแปดจบ ถ้าหากว่าภาวนาออกเสียงหนึ่งร้อยแปดจบนี่น่าจะถึงสองชั่วโมง แต่ภาวนาในใจจะเร็วกว่านั้น ผมก็ว่าไปเรื่อย ต่อด้วยพระคาถานั้นต่อด้วยพระคาถานี้ ครับ แล้วท้ายที่สุดครูบาอาจารย์ตามสายกรรมฐานท่านก็มา ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดระฆัง หลวงปู่เนียมวัดน้อย หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หรือว่าหลวงพ่อวัดท่าสุง พอท่านบอกว่าได้เวลาแล้วผมก็คลายสมาธิออกมา ไอ้ทิดเฟิร์สที่นั่งอยู่ข้างๆบอกเป๊ะหกสิบนาทีไม่มีเกินแม้แต่วิเดียว แล้วก็กระซิบว่าท่านอื่นออกก่อนนานแล้วครับ มีหลวงพ่อเท่านั้นที่ทำได้ตามเวลา ผมก็บอกว่าไอ้เรื่องของการทรงฌาน ถ้าในสมัยที่อยู่กับหลวงพ่อวัดท่าสุงมันเป็นเรื่องขนมของพวกผม เพียงแต่ใครจะขยันซักซ้อมมากน้อยกว่ากันเท่านั้น แต่พอผมเองถ้าอะไรไม่มีความคล่องตัว ผมจะไม่ปล่อยผ่าน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการ ทรงฌานตามลำดับ ทรงฌานตั้งเวลา ทรงฌานสลับฌาน เข้าหรือออก ต้องได้อย่างใจทุกประการ นะครับ เมื่อเสร็จพิธีกราบลาพระท่านแล้ว ผมเพิ่งจะเห็นว่าเป็นเวลาทุ่มกว่า เพราะว่าตอนที่อยู่ในสมาธินั่นสว่างเจิดจ้ามาก โดยเฉพาะ ก่อนวันเกิดหนึ่งวัน ผมจับภาพพระเป็นปกตินะครับ ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมแบบจริงๆจังๆมาตอนอายุสิบหก ปีนี้หกสิบสองเต็มขึ้นหกสิบสาม ตอนแรก ถ้าหากว่าไม่อาศัยบารมีพระพุทธเจ้า วงสมาธิมืดมาก คำว่ามืดมากนั้นจริงๆก็คือรู้เห็นได้ แต่เหมือนกับ เวลากลางคืนแล้วเราตั้งใจมองอะไรอย่างเก่งก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม จากอายุสิบหก ซักซ้อมแบบหัวไม่วางหางไม่เว้นจนคนรอบข้างว่าบ้า มาจนกระทั่งรับสังฆทาน ที่บ้านอนุสาวรีย์ชัยหลายปี ก็น่าจะเกินสิบปี มีวันหนึ่งผมกำหนดใจออกไปแล้วผมแปลกใจ เพราะว่าผมสามารถแยกใบอ่อนกับใบแก่ของต้นไม้ได้ ก่อนหน้านั้นแค่รู้ว่านี่คือต้นไม้ ในเมื่อสามารถแยกใบอ่อนใบแก่ของต้นไม้ได้ความละเอียดของจิตมีมาก เวลา เจอพรหมเทวดาหรือพระท่าน ก็สามารถที่จะเห็นรายละเอียดได้มากขึ้น เวลาสอนพวกท่านทั้งหลายเจริญกรรมฐานผมถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าฝึกใหม่ๆอย่าเพิ่งเอารายละเอียด พวกคุณต้องเห็นว่าผมเอง ซักซ้อมแบบหัวไม่วางหางไม่เว้นทำจนทุกคนรอบข้างว่าบ้ายังใช้เวลาหลายสิบปี กว่าที่จะแยกออกว่าใบไม้อ่อนกับแก่ต่างกันอย่างไร